ป้าลืมบอกว่าก่อนจะถัก อาจจะนับหลักเอาก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่า เราทำ ก้นกระเป๋าเนี่ยแต่ละคนไม่เท่ากันนะ เพราะเราให้ถักก้นกระเป๋าฟรีสไตล์เลยใครอยากได้ขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ถักไปเลย ทีนี้พอเรามาใส่ลายแบบเนี้ยตอนจบมันจะไม่ลงตัวที่หลักมันจะไม่ลงตัวเท่ากัน ถ้าเราจะให้มันลงตัวเราก็คือนับไปก่อน นับหลักดูก่อนว่ามันเท่ากันไหมมันลงตัวไหมถ้านับไม่ได้แบบของป้าเนี่ยป้าถักมาแล้วมันไม่ลงตัวป้าก็มาเฉลี่ยลงที่มุมวิธีก็คือเนี่ยปกติเราจะข้าม1หลักใช่ไหมคะเนี่ยข้าม1หลัก1ครั้งใช่ไหมป้ามาเฉลี่ยใส่มุมนี้เป็นข้าม2ครั้งเพื่อที่ว่าพอตอนจบมันจะได้ลงตัวเนี่ย ถ้ามันยังไม่ลงตัวอีกเราก็เฉลี่ยไปลงมุมอื่นอีกค่ะมุมนี้มุมนี้เฉลี่ยลงได้หมดอย่างละ1หลัก1หลักให้ตอนจบเนี่ยมันลงตัวแบบนี้นี่พอมาถึงหลักนี้ใช่ไหมคะตอนจบแล้วถ้าป้าลงเนี่ยข้าม2แล้วลงตรงนี้มันก็จะไม่ลงตัวอีก แต่มุมนี้เรายังไม่ได้ข้ามหลักหนึ่งปกติมันจะมีข้ามหลักหนึ่งอยู่แล้ว1ครั้งใช่ไหมคะเราก็แค่เพิ่มไป2ครั้งก็จะเป็นข้ามหลักหนึ่งตรงนี้ แล้วก็พอตอนจบมันก็จะข้ามอีกหลักหนึ่งตรงนี้ตรงตอนจบพอดี มันก็เฉลี่ยเท่าๆกันใช่ไหมเพราะว่าเราเอาหลักนี้ไปเพิ่มใส่มุมนี้แล้วก็จะเป็น2มุม ก็จะเท่าๆกันคราวนี้พอได้1แถวแล้วเราก็ขึ้นโซ่ไป3แล้วก็ลงเหมือนเดิมเลยค่ะอีกแถวหนึ่ง หรือจะทำแบบนี้ไปจนเสร็จเลยก็ได้นะคะ โซ่2แล้วก็ลงบนหลัก F 2หลัก โซ่2 F 2อย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆป้าก็ถักมาได้ครบ2รอบแล้วนะคะกระเป๋าอันนี้จะเป็นอารมณ์แบบว่า หวานๆหน่อยนะคะแล้วก็จะไม่แข็งนะเพราะว่าเราใช้ลายโปร่งนะคะก็จะไม่แข็งจะแบบ พอนุ่มๆพอย้วยๆหน่อยเวลาถักเราจะหัน ก้นกระเป๋าเข้าหาตัวเราค่ะปกติเราถักอย่างนี้ใช่ไหมคะปกติเราจะถักมาอย่างด้านนี้ใช่ไหมคะแต่อันนี้พลิกกลับนะ แล้วเราเอาก้นกระเป๋าเนี่ยเข้าหาเราเหมือนถักถอยหลัง เริ่มขึ้นต้นตรงนี้คือห่วงที่จบหลักเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะแต่ว่าตอนนี้จะขึ้นลายให้ดูก่อน ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงระหว่างที่จบเนี่ยมันจะมีเส้น หลักอยู่เส้นหนึ่งเห็นไหมคะ มันจะมีอยู่ทุกหลักแหละ เดี๋ยวป้าเกี่ยวให้ดูนะเนี่ยเกี่ยวลงไปเลยมันจะมีเส้นหนึ่งอยู่ ตรงระหว่างกลางเนี่ยเห็นไหมคะ เส้นหนึ่งเราจะใช้เส้นนี้ในการถักนะคะ ขึ้นต้น เนี่ยขึ้นต้นเกี่ยวเอาไหมขึ้นมา ถ้าใครที่ปลายไหมมันไม่ได้เป็นเหมือนของป้าก็มัดปมแล้วก็ให้ปมมันติดอยู่แถวๆนี้นะคะ ติดอยู่ด้านหลังเนี่ยเอาห่วงมันยื่นมาข้างหน้าแล้วให้ปมมันอยู่ด้านหลัง เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่ไปโซ่5ค่ะ ลูกไม้ลายง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นแต่โซ่อย่างเดียวเลย ใบนี้ มือใหม่ถักได้ค่ะ ก็แบบพื้นฐานเลย โซ่5แล้ว ก็จะเกี่ยวเอาเส้นเดิมค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เกี่ยวแล้วก็ x แล้วก็โซ่5ก็จะมีแค่โซ่5กับ x ค่ะ 3 ได้แบบนี้นะคะ นี่ ได้เป็นเส้น ตรงๆลงมาอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็โซ่5ใครอยากให้ ลูกไม้มันหย่อนหย่อนลงมาเยอะๆจะโซ่6ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบนะ เนี่ยโซ่5ป้าก็ลองถักโซ่5โซ่6โซ่4ดูแล้วป้าว่า5ก็พอดีแล้วนะคะ เกี่ยวเอาตรงเส้นนี้ เกี่ยวไปเดี๋ยวมันจะเจอเอง มันจะมองไม่เห็นนะคะ เนี่ย เกี่ยวลงไปแล้วก็เกี่ยวขึ้นมาแบบเนี้ย มันจะมีเส้นเนี่ย แทงลงไปแล้วก็เกี่ยวขึ้นมา มันจะมีเส้นอยู่ ทุกอันนะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ มาครบรอบแล้วนะคะ ถึงหลักสุดท้าย 2 3 4 โซ่5 เสร็จแล้วก็ลง มันจะมาจบตรงที่เราขึ้นต้นไว้พอดีค่ะ ขึ้นต้นเนี่ย x เสร็จแล้วเราก็พอถึงจบตรงนี้เราจะ ถักกลับไปนะคะ ถักกลับไปหันงานเข้ามาอย่างนี้ เอาด้านในของกระเป๋าเข้าหาตัวแล้วค่ะ คราวนี้ ก็จะถักกลับไป ตอนถักกลับไปนี้ก็แค่โซ่3ง่ายๆค่ะ 1 2 3 แล้วก็ลงไปในโซ่5ที่เราทำมานะคะ แล้วก็ x 1 2 3 แล้วก็ลงไปในโซ่5แล้วก็ x 1 2 3 แล้วก็ลงไปในโซ่5แล้วก็ x 3 ทำลูกไม้3ครั้งค่ะ เสร็จแล้วก็ข้ามมาโซ่5อีกอันหนึ่งนะคะ ลูกไม้ในลูกไม้ แล้วก็ x ข้ามมาเสร็จ x เลย x เสร็จก็โซ่3 3เสร็จลงไปในลูกไม้แล้วก็ x แล้วก็โซ่3ลงไปในลูกไม้ แล้วก็ x พอเสร็จแล้วมันจะห้อยลงมาแบบนี้ ตอนแรกที่เราทำเส้น เราถักมาจากทางนี้ใช่ไหมคะ ถักโซ่5โซ่5โซ่5เพื่อเป็นหลักให้ลูกไม้เราเนี่ย เหมือนจะเป็นลูกไม้แล้ว แต่ว่าอันนี้จะเป็นลูกไม้จริงๆ เป็นระบายที่หลักนี้นะคะ ก็จะระบายกลับไปกลับไปกลับไป กลับไปจนมารอบ มันก็จะมาชนจบตรงนี้พอดี พอจบ ชนปุ๊บเราก็ตัดไหมแล้วก็ซ่อนไหมไว้ในนี้ค่ะ ก็จะเสร็จลูกไม้1แถว เห็นไหมคะ ง่ายๆมากเลยอ่ะ มันเป็นลายแบบ พื้นฐานเลยค่ะ แต่ละช่องเชือกแต่ละช่องเนี่ย ที่เราขึ้นโซ่5มาก็จะมีโซ่3แล้ว x โซ่3แล้ว x เนี่ย3อัน 3อันเป็น1เซต เราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ ง่ายๆ สวยด้วยนะคะนี่ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ก็จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนตรงเนี้ย ของกระเป๋าเนี่ย เราก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ ก็สามารถถักขึ้นไปได้เหมือนเดิมเลย ถัก โซ่3ขึ้นแถวใหม่ใช่ไหม แล้วก็ x ลงไปคู่กัน แล้วก็โซ่2ขยับหลักมา ตรงนี้ โซ่5ที่เราเกี่ยวไว้มันจะอยู่ตรงระหว่างกลางพอดีใช่ไหมคะ หลักมันก็จะอยู่เหมือนเดิม เราก็แทงที่หัวหลักเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ หลักคู่กันน่ะ เราก็จะแทงหลักคู่กันขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะเป็นโครงของกระเป๋าค่ะ นี่ 1 2 แล้วก็พันปุ๊บเนี่ย โครงมันก็จะเป็นลายนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ นี่นะคะ ก็ถักไปเรื่อยๆ เดี๋ยวป้าจะไปใส่ ลูกไม้อันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็มาต่อโครง แถวนี้ให้เสร็จอีกแถวหนึ่งนะคะ จำได้เนาะ ง่ายๆเนาะ ง่ายๆเนี่ย ค่อยๆทำไปค่ะ ป้าก็ถัก ลายลูกไม้เนี่ย ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะ นี่ครบรอบแล้วตัดไหมไว้แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปซ่อนไหมไว้ ก็คือจบลูกไม้แถวนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะใส่อีกเราก็ใส่ขยับมาเลยค่ะ หรือเราจะอาจจะใส่ลูกไม้1แล้วเว้น2ก็ได้ เอาจริงๆผ้าไอ้ลายเนี้ย เนี่ยดูลายที่ถักเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ มันก็สามารถเป็นกระเป๋า โป่งๆได้เหมือนกันนะคะ คือเดี๋ยวนี้เขาก็กำลังฮิต ลายตาข่ายกันอยู่เนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นลายตาข่ายอีกแบบหนึ่ง ถ้าถักเฉพาะโครงมันเนี่ย ก็จะได้ลายหนึ่ง เป็นกระเป๋าได้ใบหนึ่งเลยแหละ เนี่ยอย่างนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ของป้าทำแค่เป็นโครงเฉยๆ เดี๋ยวป้าจะใส่ลูกไม้ แล้วก็สลับสีไปสลับสีมาทีละแถวทีละแถว ป้าก็จะถักโครงตัวกระเป๋าเนี่ยให้เสร็จก่อนค่ะ พอเราเสร็จโครงตรงนี้แล้วก็จะเหลือขอบ ขอบมันก็จะเป็นลาย X เหมือนเดิมค่ะ เราก็ X ไปรอบๆนี่แหละ พอเราจะใส่ลูกไม้อีกทีนึงเนี่ย ก็อย่าลืมนะคะ สมมุติว่าป้าจะสลับสี อย่าลืมว่าเวลาเราถักลูกไม้เราหันก้นกระเป๋ามาหาเราอย่างนี้นะคะ หันก้นกระเป๋ามาหาตัวเราก่อน แล้วก็ขึ้น ถักลูกไม้เราจะขึ้นที่ เกี่ยวเอาที่ตรงนี้นะคะ นี่ตรงกลางระหว่างหลักคู่ เกี่ยวเอาเส้นนี้ ถ้าเราจะถัก แถวนี้เราก็เกี่ยวเอาตรงนี้ ลายนี้มันสามารถ เดี๋ยวเกี่ยวตรงนี้ ลายนี้มันดีคือมัน ถ้าเราลองสลับสีแล้ว ถ้ามันไม่สวยเราสามารถถอดออกได้เนี่ยค่ะ เราก็ดึงออกเปลี่ยนสีใหม่ดูซิมันสวยไหม สามารถถักไปก่อนได้ โซ่ก็สามารถเนี่ยเก็บปลายไหมไปในโซ่ได้เลย เห็นไหมคะ งัดขึ้นมามันจะมีเส้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ งัดขึ้นมาแล้วก็ X เกี่ยวตรงนี้ เห็นไหมคะ นี่ตรงนี้นะ ป้ากลัวลืมทวนอีกทีหนึ่ง เนี่ยพอเราใส่ลูกไม้อีกทีมันก็จะเป็นชั้นๆ แล้วพอเราใส่ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ สามารถใส่ได้ทุกสีเลยที่เราคืออยากสลับสีไหนก็ได้เนี่ย สามารถใส่ขึ้นไปได้เรื่อยๆเลย จะใส่ทุกแถวหรือแถวเว้นแถวก็ได้ แล้วก็เกี่ยวเอาตรงนี้ เห็นไหมคะ สมมุติว่าป้าถัก มาตรงนี้จนมารอบแล้ว พอรอบแล้วก็ถักกลับหลังไปนะคะ ถักถอยหลังกลับไป อย่าลืม ตอนแรกเราหันก้นกระเป๋าเข้ามาหาตัวเราใช่ไหม พอเราจะถักกลับไปเราหันหน้ากระเป๋าเข้ามาหาตัวเราแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถักกลับไป ไม้มันก็จะซ้อนๆกันไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆสวยขึ้นนะ เดี๋ยวป้าจะลองถัก 1 2 3 3 ช่วงให้ดูนะคะ ให้ดูนิดหน่อย แล้วเราก็ไปถักกันเองนะ เพราะว่าลายมันจะเหมือนเดิม เราก็ค่อยๆถักไปนี่แหละ ดูหนังฟังเพลงไปค่อยๆทำไป งานอดิเรกแบบเนี้ย มันทำให้เราคลายเครียด แล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีความสุข พอเราทำเนี่ย กระเป๋าที่เราทำเองเนี่ยนะคะ เวลาเราใช้เรามีความสุข มันไม่เหมือนกับกระเป๋าที่เราซื้อนะ กระเป๋าที่เราควักเงินซื้อเนี่ย เรามีความสุขแต่ตอนซื้อนั่นแหละ แต่ตอนใช้เราก็เฉยๆ แล้วสักพักหนึ่งเราก็จะเบื่อเร็วด้วย แต่กระเป๋าที่เราถักเองนะคะ มันจะมีความภูมิใจ มันมีหยาดเหงื่ออยู่ในนั้น <laughs> มันมีช่วงเวลาที่ยากลำบากใช่ไหม อย่างโครเชต์เนี่ย คนถ้าใครได้หลงเข้ามาทำแล้วนะคะ ออกยาก <laughs> วงการนี้เข้าแล้วออกยาก <laughs> คือทำไปแล้วมันจะมีความสุขไปเรื่อยๆไง ยิ่งถ้าขายได้ยิ่งมีความสุข คุณเห็นเราถักเนี้ย ถามซื้อปุ๊บเรา มันมีความสุขอะค่ะ ไม่ได้ตังค์เยอะนะ ก็ได้ตังค์แค่พอไปซื้อไหมมาใหม่ มาถักของใหม่ก็แค่นั้นแหละ ไม่ได้กำไรว่าจะร่ำจะรวยอะไร แต่ว่ามันทำให้เรามีความสุขนั่นแหละ เห็นป้าไปอ่านคอมเมนต์เวลาวันว่างๆ ไม่มีอะไรทำป้าก็นั่งท่องเน็ตไปเรื่อยเปื่อยของป้านะคะ ก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งอยู่ คือเขาเขียนว่าเขาใช้โครเชต์บำบัดตัวเอง เพราะว่าเขาอะกักตัวอยู่แต่ในบ้านในห้องอะค่ะ แล้วเขาเบื่อแบบเครียดอะเซ็งชีวิตนานแล้ว ทีนี้พอได้เริ่มหัดถักโครเชต์อะค่ะ พอถักของได้เขารู้สึกว่าเขามีความสุขนั่นแหละค่ะ มันเป็นแบบนั้นเลยจริงๆ มีความสุขแล้วก็แบบจากที่เราอยู่กับตัวเองเซ็งๆอ่ะ มันจะกลายเป็นอยู่แบบมีสมาธิ แล้วก็มีความสุขเกิดความไม่รู้เกิดความสบายใจยังไงไม่รู้เราต้องลองดูค่ะ นี่แหละ เห็นไหมคะ ได้2สีแล้ว ถ้าเราใส่อีกสีหนึ่งมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งหรือเราจะเอาสีกระเป๋ามาคั่นก่อนสีหนึ่งก็ได้ พอเสร็จแล้วมันจะเป็นลายเนี่ยหวานๆผิวๆเป็นชั้นๆนะคะ เป็นชั้นๆหวานๆผิวๆ เดี๋ยวป้าทำเสร็จแล้วป้าจะลงรูปสำเร็จไว้ให้ดูนะคะ ลายนี้มันค่อนข้างช้านะ เราต้องประดิษฐ์ประดอยไปทีละอัน ทีละดอกทีละดอกเนี่ยค่ะ มันจะช้าอยู่ จะหมดวันแล้วได้แค่นี้แหละ <laughs> หรือมัวแต่นั่งดูละครไม่รู้ ก็มาอัปเดตให้ดูค่อยๆทำไปนะคะ ทำไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวป้าได้ถึงไหนแล้วป้าจะมาอัปเดตอีกทีนึงค่ะ